สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ แม่บ้านจัดให้เช่นเคยพี่น้องมื้อนี้ตำหมูยอนะครับผม โอ้บ่ได้กินนานแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ลูกค้าเยอะมากๆคือเก่าแล้วพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็ มาจัดเมนูแซ่บๆให้หนุ่มสุรินทร์คือเก่าแล้วพี่น้องมาครับแซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์ครับตำหมูยอพี่น้องนะครับผักแก้มกับสลัดปลูก ไว้นะครับสดๆพี่น้อง นี่ก็ผักชีพี่น้อง เช่นเคยครับผักชีสลัด ก่อนจะกินตำหมูยอก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับเนาะย่างไปมาดว่างั้น โอ้แก้เมื่อยพี่น้องแก้เมื่อย เมื่อยมากๆ แก้เมื่อยจักหน่อยก่อน ขออนุญาตนะครับผม ช่วงนี้ต้อง สุดๆเอาพี่น้อง ลูกค้าเยอะทุกวันครับผม ขออนุญาตนะครับ จวดนำกันได้ครับพี่น้อง ก่อนกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม ทั้งไอ้ YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับซุมื้อก็มี TikTok นำพี่น้อง ฝาก กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กดติดตามให้นะครับผม ที่คอมเมนต์ทุกอย่างนะครับเนาะขออนุญาตพี่น้อง จวดเชียงใหม่แก้เมื่อย โอ้ เมื่อยแห้ง โคตรได้โอ้บ่แม่นเนาะคนละรายการครับพี่น้อง โอ้ มีแห้งแล้วพี่น้อง จวดนำกันครับว่าหัน ย่างไปมาดมาพี่น้องนี่ครับได้ดักแด้มานำพี่น้อง ดักแด้นะครับ ขออนุญาตเอาให้พี่น้องชมก่อน นี่ครับ ดักแด้พี่น้อง แซ่บๆ แซ่บหลายพี่น้อง น้ำดักแด้หนุ่มสุรินทร์สดหมดแล้วพี่น้อง ดักแด้นะครับผม นะครับแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง บ่เว้าหลายครับขออนุญาตใส่มือคือเก่าพี่น้อง ผักงามๆพี่น้องปลูกไว้ข้างล่างในบ้านแล้วปลูกงามมาก ตำแบบ ชิ้นใหญ่ๆพี่น้องหมูยอ นัวปลาแดก ตำใส่แครอทพี่น้อง ฝนตกอัน 2-3 มื้อติดเลยพี่น้อง อยู่เกาหลี ฝนตก 2-3 มื้อติด ผักกำลังงาม พี่น้องเบิ่ง ผักกำลังงาม ถืกน้ำถืกพุ่งจวกเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้พี่น้องชมอยู่ครับผม คลิปหน้านี่ ผักกำลังงามแล้วก็ต้นพริกหน่วยแล้วนะพี่น้อง ได้กินแล้ว ลงคลิปไปอัน หว่างบ่กี่อาทิตย์เนาะครับเนาะ ตอนนี้ โอ้โห ข้าวโพดพุ่งจวก งามมากพี่น้อง ทุกอย่างเลย อร่อยมาก ผักที่แม่บ้านเราปลูกไว้งามมากเลย เดี๋ยวหนุ่มสุรินทร์จะไปถ่ายให้เบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง ถืกฝน แต่แม่บ้านเราอันขยันครับ ลงไปรดน้ำตลอด พอดีฝนตก 2-3 มื้อ แซ่บ หมูยอพี่น้อง เราไปเพาะบักพริกกับอันบักเขือ เขือบ้านเฮา ขึ้นเสย ถ้าเบิ่งพี่น้อง ติดตามตลอดเด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งผลงานลาว พอได้กินบ่ มันขึ้นอยู่ต้นสองต้นพี่น้อง เขือบ้านเฮา บ่มีเวลา ลูกค้าเยอะมากๆ บอกตรงๆ ว่าเยอะมากๆ เลย แล้วก็หลายอย่างเนาะ งานก็หลาย บ่ค่อยมีเวลา แต่เราขยัน เราก็ไปเบิ่งของเราเรื่อย มันสุรินทร์ โอ้โห ลุกบ่ขึ้นพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวไปหมดเลย มาครับ บ่เว้าหลาย แซ่บๆ กัน หมูยอ โอ้โห บักอย่างใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เอามาตำสู่กิน แก้เมื่อยแล้วว่ะ จัดให้เต็มถาดเลย อร่อยมาก มาเด้อแม่บองปะโอน โฮบ บกหมูยอของหนุ่มสุรินทร์ บกกับตำนะพี่น้อง ภาษาเขมรบ้านหนุ่มสุรินทร์ ผักสดๆ มักคัก ชอบมาก กินผู้เดียวพี่น้องเป็นถาดเบิ่ง สั่งบักใหญ่เลยหมูยอ สั่งมา ผักชี ผักปลอดสารพี่น้อง กินแบบเต็มปากเต็มคำ แซ่บ พูดถึงเขาปลูกกินเองเนี่ย โอ้ สุดยอดนะ เราบ่ต้องไปย้านอีหยังเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยบ้านเฮา โอ้ ขี้งัว ขี้ไก่ไป กินแบบสบายใจพี่น้อง ปลูกเอง ปลอดสาร อร่อยมาก โอ้ กินหมดบ่เนาะมื้อนี้ หนุ่มสุรินทร์ บ้านจัดให้เต็มถาดเลยบัดนี้ มันจะกินใหญ่ๆ พี่น้อง ผักชีหอมมาก เยอะมาก โอ้ แซ่บ เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด ชาวบ้านลาวไปอัน มาแล้วจัดปลาแดกมาสี่ห้าขวดอะ <laughs> เอาเต็มที่ ขาดบ่ได้พี่น้อง ปลาแดก ปลาร้าแบบปรุงเนาะ สั่งเป็นขวดสบายเลย หนุ่มสุรินทร์มักกินผักพี่น้อง กินแล้วอายุเขาเยอะนะครับเนาะ บำรุงผักไว้ ยิ่งเป็นผักปลอดสารเนี่ย โอ้โห น่ากินมาก กินเยอะๆ จะได้มีแฮงเฮ็ดงาน จอยทางใดพี่น้อง กินผักเยอะๆ อายุจะเข้าเลข 5 แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องกินผักเยอะๆ บำรุงตัวเองเยอะๆ ถอดหมวกนี่พี่น้องเอ้ย ครึ่งหัวแล้ว หัวล้าน ล้านบ่พอเลย ผมหงอกพร้อมเต็ม <laughs> ก็เลยขอหล่อจักหน่อยนะครับเนาะ ขอใส่หมวกจักหน่อยพี่น้อง ให้สมชื่อเนี่ย ชื่อหนุ่มเนาะ หนุ่มตลอดนะ ช่วงนี้ต้องขอหนุ่มก่อน <laughs> มีคนติดตามครบหมื่นเนี่ยสิถอดหมวกพี่น้อง <laughs> ติดตามแล้วเด้อครับเด้อ ครบหมื่นหนุ่มสุรินทร์จะถอดหมวกพี่น้อง แซ่บ มักน้ำปลาแดกพี่น้อง หอม แซ่บ พี่น้องเบิ่งผักเป็นสวน หมูยอเป็นถาด มักกินผักพี่น้อง แซ่บ อายุแฮ่งเยอะ เราต้องกินบำรุงตัวเองพี่น้อง ผักเยอะๆ ยิ่งเป็นปลอดสารนี่ โอ้โห สุดยอด แซ่บมาก ឆ្ងាញ់ច្រើនแบบបងប្អូន ภาษาเขมรบ้านหนุ่มสุรินทร์ ឆ្ងាញ់ច្រើនก็แซ่บหลาย จวดนำกันพี่น้อง บ่เว้าหลายครับ เกือบหมดอ่ะ บ่เว้าหลาย เว้าจบคลิป อร่อยมาก ตำใส่แครอทพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนเลย หมูยอ แซ่บ โอ้โห สุดยอด เจอน้ำชาไปแก้วหนึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เมื่อยๆ นำ อื้อหือ แก้เมื่อยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งแซ่บ แซ่บมาก แต่บ่เกรงใจเนี่ย ซดในถาดนะพี่น้อง ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม แซ่บมากพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ